อันนี้คือหัวปลาค่อนะครับ มีไข่นำ หัวปลาค่อย่างครับ มีไข่นำ มีไข่ติดพุง ซึ่งมื้อนี้เราสิมาเฮ็ดแก่วกันนะครับ ซึ่งแก่วนี่ก็คือแก่วที่กินกับปลาย่างตัวนี้แหละครับ ที่มันเหลือ เนี่ยครับ แก่วถ้วยนี้ เดี๋ยวเราสิมาปรุงใหม่กัน ก็เพิ่มซอยหอมซอยกับมะเขือเทศนะครับ ใส่ถ้วยแก่วไป ใส่บักนาวแหน่จักหน่อย ใส่น้ำปลา คันมักชูรสก็ใส่ชูรสลงไปนำนะครับ แล้วก็แกะไข่ปลาลงไป เอาพุงใส่นำนะครับ พุงปลา มีเนื้อติดจักหน่อยก็ใส่ลงไปนำนะครับ แล้วเราก็ยี้ เน็กให้มันแตกครับ ให้มันแตกเลยครับ คนเข้ากันจักหน่อย เติมน้ำร้อนลงไปครับ บ่ให้มันแข็งแฮง บ่ให้มันข้น บ่ให้มันข้นแฮงครับ น้ำร้อน น้ำร้อนเปล่าๆ นี่แหละครับ น้ำเปล่า น้ำเปล่า น้ำร้อน เติมซอสลงไปจักหน่อย ถ้ามีผักชีใส่นี่ก็สิดีนะครับ ก็สิหอมขึ้นไปอีก อันนี้บ่มีนะครับ ก็เฮ็ดตามเท่าที่มี เฮ็ดง่ายๆ ครับ เอาแบบง่ายๆ เอาแบบเท่าที่มีในครัว ในตู้เย็นหยังไปจั่งซั้นน่ะ มื้อนี้กินกับแกงหน่อไม้ส้มใส่ปลายอน ก็มีปลาย่างจักหน่อย กินง่ายๆ ครับ เอาแบบง่ายๆ